สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้แนวทางดับสิบบนนะครับผมมาดูในส่วนของเลขดับสิบบนนะครับแนวทางนะครับมีเข้าและมีหลุดนะครับใช้หลักสิบบนสิบบนหน่วยล่างห้าคงที่นะครับสิบบนสิบบนหน่วยล่างห้าคงที่นะครับสิบหกกรกฎาคมนะครับก็จะเป็นเก้า ห้าเป็นสิบสี่ สี่ดับนะครับมาที่สาม สี่ดับอยู่หนึ่งสิงหาสามดับมาที่สี่นะครับสามดับอยู่แล้วก็สิบหกสิงหาเก้าดับมาที่หก เก้าดับอยู่แล้วก็หนึ่งกันยาห้าดับมาที่ศูนย์นะครับห้าดับอยู่ มาดูในส่วนของสิบหกกันยานะครับเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นสิบบนสิบบนหน่วยล่างแล้วก็ห้าคงที่นะครับสี่บวกห้านะครับ เท่ากับเก้าดับหลักสิบบนนะครับเก้าไม่มาหลักสิบบนตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับมีเข้าและมีหลุดก็ลองพิจารณาดูนะครับเลขเก้าไม่มาหลักสิบบนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ